ทักทายสบายดีเด้อทุกคนพบกับเก๋คือเก่าเด้อวันนี้กะมวันน,น,นนี้เจอกระยู่เฮิร์นนี่ทุกคนมาเยอะคุ่นเบสเซอร์พาประมาณ์เสียงนีน่คืนกองเก่านี่ฝุ่นกับฝุ่นที่เป็ดที่ไกยย่เนี่ยแหละลูกซิมาเซอร์กับพี่เม่สองคนพี่เม่พันธุ์ยี่ส่วนแล้วตอนนี้กะไปกีพาไปเบ,บิงบรรยากาศยี่ส่วนเด้อ ตอนนี้พักเกล่กันมันก็ขึ้นแล้วนะทุกคนแต่ว่าพอปรอดีเซอร์ฟนมนมันก็ยังแห้งๆแดงกดันเลยจังเลยนี่นนเอามาโสดแล้วเด้อมีแม่เซอร์ได้จังนานนะยชามนานนี่เป็นคุณแม่ของเซาเกย์นาตาคือกันอยู่ว่าทุกคนเอ้ย คอมเมนต์บอกเนี่ยได้คืออยู่แบบอีเมนี่ไม่เ้าสิบไปตักมาจับกล้องอ่ะซุกสลอเนะน,น,น,นี่ยเนาะทระหันคุณเอนหน้าตักเถอเชนดฟันเนาะเชนดฟันเนาะ

พยายามชะนะอันวี้จริง,งเป็นเร,รื่องนอกแนวชวนไปยิมกันกุ้งสาวุ้กจช่นเงินมียบไหม ไปเฉยล่ะตอนนี้ก็สีเอาฟุน่นมาเซอร์พากันด้วยแล้ว,ลวม่กเห็นหนีแป๊งฟอนสีไดน้นาะตอนนี้มมเซื้อปแื้อ นี่เธอฮัสเซอร์ป่ะกำหอมกำลังโป่งคือห้างเทว่านว่าหลายยุชนอ้องเบนเพ่องอยด่าาอเดมคันมอยู่ด้ว,ดดวดดอันนั้นป่ลูกเนี่ยมันออมเมืดอเลยเนาะ สี่ห้ามือ ก็สิมาซ้อยพากันส้มทายอิเมคนทกคนอ่เมะเพิ์บวเฮอเซอร์ฟุ่นยามันทีกีซูกรสิมันชยพัาเพิร์เอามาเตยส้มพระปูนจ้ะขันขคากเอาตัวมาเพิร์อ้อตัวจีมีตัวตดตัวเส่ยทุกคนกูเลยยามาซอยขิดตามันเด็ดขิตามันกันมาเรือยแถวๆนี่จ้ะ นานต่ตกนจินก็ได้ละให้ก็มอติออีเองกับสกิมโน้ต้อนกับปกินกับหลานแฟยฮหนานี้และเขาซอยแต่นั้นนะว่ายอยื่าไปดีอ้วนเแศหนังสือบ้างจีอลินเถอะ สามคนนี่วะน้องโอนเอนี่นัมเบอร์โอนนี่ก็สิเป็ดนี่หลานสกีมารินมาปั๊ดที่ดุนน้องโอนยังให้หนังสือบ่ฮะเกมกินยาเตะแล้วเนาะนี่เนาะยำหนาวนะสบายดีก้อนสบายดีก้อนสบายดีสบายดีก้อนเคลื่อนโอนจาผานไปสิบหกไปละ

หมูอนก็ด้่ทงหวทางทีนะเดีวอนับมูอ้นกับน้องหมูอนก่ทันแล้วทุกคนเอ้ยน่จบทันแล้วทุกคนข้นตีขนีง้เตยนอ้อึ ไปะนแวข้อบังเลยทุกคนองน้อ้มีอยดจริงๆนะบริษออดกีลายนะอนอนะปะหาเห็ด,ก,ดกินกันเนาะดูคนได้แล้วปักโบที่เกลียดมากเลยไ้น้อยเนิน OOF mm -hmm. ก็สิคันทำมันไรเลยก็นี้จ้อมาทุกคลมันเตะไปค่ได้เลยะสีเสือเขงถงต่อเลยนี่ค่ะแม่มากคนเลนเคืน่อลกนี่ตา จันจายแบบนี้กันอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็แล้วเป็นที่แคบหงอนนะทุกคนเอาน้องโอนว่างนึ่งกับเพื่อนก็นกมาส่งแหวนเธอสกีนะทุกคนบะมีเพิ่มมามันน้องโอนมามันทางเลี้ยก้อยนี่ยุกังนี่ ขอภายในแปรบดีเสื้อถุงมือด้วยทุกคนมีเพื่อยากินน้ำยีว่าทุกคนคอมเมนต์บอลแนเดอขันสม้มผักบบ้านเฮากะสิประมาณน,น,นี้แล,แล,แล,ล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้เด้ทุกคนเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อสองกิจสอนสับสนให้แนเดอบ๊บายบาย